สวัสดีครับผม Hnum thongdang แหลงไหเทือนครับวันนี้ Hnum thongdang จะมารีวิว หินเจียเล็กสำหรับเจียแต่งลับมีดกรีดยางครับผม สำหรับวันนี้ Hnum thongdang จะมานำเสนอแบบรายละเอียดของ หินเจียเล็กจอมพลังนั่นเองครับผมชื่อที่ Hnum thongdang เรียกครับผมจอมพลังตัวนี้ไม่มีวอลลุ่มปรับครับผมมีเปิดปิดแต่แรงดีมากครับผม ใช้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ครับผม สามารถเสียบไฟฟ้าในบ้านได้เลย นี่แหละครับผม ของแถมก็สามารถดูในรูปได้เลยนะครับผมแต่สิ่งสำคัญที่ร้านอื่นไม่มีก็คือ2ตัวนี้ครับผมเป็นตัวแบนและก็ตัวแหลม สำหรับ เจียมีดกรีดยางที่ Hnum thongdang มามอบให้กับ FC ทุกคนที่สั่งซื้อจากร้าน Hnum thongdang ครับผม เดี๋ยววันนี้ Hnum thongdang จะมาเจียแต่งลับ มีดกรีดยางแมคโครให้ดูมีดกรีดยาง ใหม่ๆครับผมจะอยู่ในลักษณะนี้ครับผมเห็นไหม อยู่ในลักษณะเดือยใหญ่ และก็เป็นปลายเดือยเปราะๆเราก็สามารถแต่งให้สวยก่อนที่เราจะแต่งลับด้วย หินลับมีดนั่นเองครับผมเดี๋ยวมาดูพลังกันเลยว่าจะแรงสักขนาดไหนและก็สวยอย่างไร ขั้นตอนในการแต่งลับ Hnum thongdang จะใช้หัวแบนก่อนครับผมในการแต่งด้านหูมีดและก็ด้านพุงมีด และก็ อันที่3ก็คือเดือย เห็นไหมในลักษณะนี้เลยครับผม ใช้ข้างของหินเจีย ปาดไปเลยครับผม แล้วก็ใช้ มุมข้างของหินเจีย เจียไปที่พุง จอมพลังพลังจะดีมากครับผม นี่ เมื่อเราได้ด้านพุงและด้านหูโดยประมาณแล้วทีนี้เราก็จะมาแต่งตรง เดือยมีดนั่นเอง โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ในการแต่งขึ้นรูปเดือยก่อนแต่งลับครับผม แล้วก็ทีนี้เราจะมาเก็บขาว แล้วก็เดี๋ยวใช้ตัวแหลมในการตั้งองศาคมมีดครับผม วิธีเปลี่ยนหัวกดครับผมกดกดกดแล้วก็หมุนตัวนี้นอนดึงขึ้นมาได้เลย แล้วก็ใส่ตัวแหลมลงไป นี่กันให้แน่นสำหรับวินเจียเล็กตัวเขียวจอมพลังนี้พลังก็จะดีครับผม แต่ก็อย่าเค้นเยอะ ถ้าเราเค้นเยอะๆบางทีมันก็เกิดน็อกรอบเหมือนกันครับผม ต้องเปิดแล้วก็ปิดใหม่ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ แต่ถ้าใครต้องการพลังเยอะๆ อึดถึกทน ก็เป็นตัวเล็กแบบสายอ่อนครับผม เราจะใช้ ด้านข้างของมุมแหลม ในการ ตั้งสโลปคมมีดครับผม มีดจะไม่เสียไม่ร้อน พออุ่นๆครับผม มีดกรีดยาง ที่ชุบคมนี้ก็ ตอนชุบคมอยู่ที่ความร้อนก็600ถึง800องศาครับผม ถึงทีนี้ หินเจีย เล็กในลักษณะนี้ความร้อนไม่ถึง50องศาไม่ถึง60องศาครับผม จะไม่ทำให้มีดอ่อน แต่ถ้าว่าเจียจนคมบางเกินไปมันก็อ่อนได้ครับผมมันก็เกิดด้วย การที่ว่ามันบางด้วย แต่ถ้าว่าเราเหลือไว้ อย่าให้มันบางเกินไป ไว้สำหรับ การแต่งลับด้วยหินหยาบด้วย มันก็จะสวยพอดีครับผม ไม่ทำให้มีดเสีย ตัวแหลมจะเข้าบริเวณตรงเดือยนี้พอดีเลยครับผม ตั้งองศาแคงนิดหน่อย นี่แหละครับผม นี่ โดยประมาณ หรือว่าใครจะเอาไว้บางกว่านี้ก็ได้ครับผมทีนี้เราก็มาเก็บขาว เราจะไม่เปลืองหินครับผม เราจะไม่เสียเวลา กับการใช้หินหยาบ โอเค เสร็จไปโดยประมาณแล้วครับผม นี่ก็คือการขึ้นรูปก่อนที่จะแต่งลับ ทีนี้ก็จะลับง่ายแล้วครับผม ความบางก็แล้วแต่พี่น้องจะให้บางสักขนาดไหนก่อนที่จะลับหินหยาบ แต่ส่วนหนุ่มทองแดงจะไม่ให้บางจนเกินไปครับผม เราจะใช้หินหยาบหินกลาง หินลับในการลับแต่งคมมันจะได้สวยกว่าเก็บงานได้ดีกว่าครับผม แต่สำหรับใครที่ว่าจะเจียเข้าไปอีกก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ถ้าว่าบางในลักษณะนี้แล้วเราจุ่มน้ำนิดหน่อยครับผม เพื่อลดอุณหภูมิเมื่อมีดบางเมื่อเหล็กบาง มันจะรับความร้อนเร็วครับผม และเดี๋ยวหนุ่มทองแดงจะมาแถมรีวิวตัวนี้ให้ดู มันจะมีอยู่ในชุดที่แถมไปครับผม เป็นหัวที่เสียบกระดาษทรายที่ก็แถมให้มา เราก็สามารถใช้ในการ ขัดให้ขาวครับผม นอกจากจะลับมีดกรีดยางแล้วก็สามารถที่ว่า ลับมีดครัว ลับพร้า ได้ครับผมห่านเล็กๆไม่ใหญ่ เก็บงานทีละเล็กละน้อย ถ้าว่าจะเล่นงานหนักๆก็ไปเล่นสายอ่อนครับผม เล่นสายอ่อนตัวที่ใหญ่กว่านิดหนึ่ง นี่เลยครับผม เราจะให้ขัดขาวสักประมาณไหน ก็ใช้ ตัวนี้ขัดได้เลยครับผม ส่วนราคาจะอยู่ที่ 450 บาทครับผม รวมจัดส่งเก็บปลายทาง แต่สำหรับพื้นที่ห่างไกล ในบางพื้นที่ก็ยังต้องเพิ่มบวก 50 อยู่นะครับผม เพราะว่า แต่ละคนส่งก็คิดบวกเพิ่มจริงๆ จากที่เรา รวมค่าส่งไว้แล้วครับผม โอเคสำหรับใครที่สนใจ สั่งมาได้เลยครับผมที่หนุ่มทองแดงมีจำนวนจำกัด